วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่ เป็นวัดชั้นเอกวรมหาวิหาร ประดิษฐานพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีห์ และพระศรีศาสดาโดยเฉพาะ พระพุทธชินราชเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะที่งดงามที่สุดในโลก หล่อด้วยทองสำริดขัดเงาเกลี้ยง เป็นพุทธรูปศิลปะสุโขทัย พระเกศรัศมียาวเป็นเปลวเพลิง วงพระพักตร์ค่อนข้างกลมไม่ยาวรี มีพระอุณาโลมพลิก อยู่ระหว่างพระโขนง พระวรกายอวบอ้วน มีสังขยาวปลายหยักเป็นเขี้ยวตะขาบฝังด้วยแก้ว นิ้วพระหัตถ์ทั้งสี่เรียงชิดเสมอกัน มีรูปอลวกยักษ์และรูปท้าวเวสสุวรรณหล่อด้วยทองสำริดเฝ้าอยู่ ในประวัติศาสตร์ยังพบว่ากษัตริย์ในทุกๆสมัยของไทย ให้ความเคารพและศรัทธากับองค์พระพุทธชินราชกันมาอย่างต่อเนื่องทุกๆพระองค์ พระพุทธชินราชประดิษฐานในวิหารลักษณะ9ห้อง ซึ่งมีการบูรณปฏิสังขรณ์มาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ตำนานกล่าวไว้ว่า พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกหรือพระมหาธรรมราชา กษัตริย์องค์ที่ 4 ในราชวงศ์พระร่วง กรุงสุโขทัย เป็นผู้สร้างพระพุทธชินราชเมื่อปีพุทธศักราช 1900 โปรดให้ชาวสวรรคโลก ชาวเชียงแสน ชาวหริภุญชัย สมทบกับช่างชาวศรีสัชนาลัย ช่วยกันหล่อพระพุทธรูปขนาดใหญ่ 3 องค์ เมื่อปีพุทธศักราช 1898 ได้มงคลฤกษ์กระทำพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปทั้ง3องค์ เมื่อเททองหล่อเสร็จแล้ว ทำการแกะพิมพ์ออก ปรากฏว่า พระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดาองค์พระสมบูรณ์สวยงามดี ส่วนพระพุทธชินราชหล่อถึง3ครั้งก็ไม่เสร็จเป็นองค์พระได้ กล่าวคือ ทองไม่แล่นติดเต็มองค์ พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกจึงตั้งสัตย์อธิษฐานว่าเสี่ยงเอาด้วยบุญบารมีของเราเป็นที่ตั้ง ครั้งนั้นจึงร้อนถึงอาจพระอินทร์ พระองค์ได้เนรมิตเป็นตาปะขาวลงมาช่วยทำรูปพระ คุมพิมพ์ปั้นเบ้า ด้วยอานุภาพพระอินทราธิราช เจ้าทองจึงแล่นรอบครอบบริบูรณ์ทุกประการ หาที่ติมิได้ พระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกทรงปิติสมนัสเป็นอย่างยิ่ง จึงตรัสให้หาตาปะขาวผู้นั้น แต่ตาปะขาวผู้นั้นได้หายตัวไปแล้ว หมู่บ้านและวัดที่ตาปะขาวหายไปนั้น ได้ชื่อว่าบ้านตาปะขาวหายและวัดตาปะขาวหายต่อมาจนถึงปัจจุบัน วัดใหญ่เป็นศาสดารามที่ผู้คนทั่วทั้งประเทศให้ความเคารพและศรัทธามาก ใครที่มาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกแล้ว ถ้าไม่ได้มาสักการะบูชาพระพุทธชินราช ก็ถือว่าจะมาไม่ถึงจังหวัดพิษณุโลก บรรยากาศโดยรอบของวัดนั้น มีทั้งโบราณสถานให้ได้ศึกษาค้นคว้ามากมาย ร้านค้าจำหน่ายของชำร่วยของฝากที่นักท่องเที่ยวให้ความชื่นชอบเป็นอย่างมาก ความเชื่อของชาวจังหวัดพิษณุโลกเชื่อกันว่า หากใครได้ไปไหว้พระพุทธชินราชตอนประตูโบสถ์เปิดนั้น ถ้าอธิษฐานสิ่งใดจะสมปรารถนาทุกๆประการ ในวิหารทางซ้ายมือจะมีพระบรมรูปสมเด็จพระสุพรรณกัลยา สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเอกาทศรส ซึ่งประชาชนที่กราบไหว้สักการะพระพุทธชินราชแล้ว ก็จะมากราบไหว้ขอพรพระบรมรูป พร้อมทั้งยกช้างเสี่ยงทาย โดยการเสี่ยงทายจะสมหวังตามที่เราอธิษฐานนะ ครั้งแรกจะยกช้างขึ้นอย่างง่ายดาย และครั้งที่สองยกช้างตัวเดียวกัน วิธีเดียวกัน ถ้าคำอธิษฐานเป็นจริง ต่อให้ยกสุดแรงเกิดก็ไม่มีทางยกขึ้นได้ เรื่องเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคล วัดใหญ่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดพิษณุโลก ส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจบริเวณโดยรอบมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ตลอดเวลา สังคมถูกหล่อหลอมด้วยความดีงาม เพราะมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ โดยมีพระพุทธศาสนาเข้ามามีบทบาทอย่างมาก อาจพูดได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนจังหวัดพิษณุโลกได้เลย ใครมีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลก เชิญร่วมสักการะบูชาพระพุทธชินราช เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลก ก่อนไปเที่ยวยังสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ เพื่อความเป็นสิริมงคลของครอบครัวและตนเอง สวัสดีค่ะ